อ้วนอยู่
ใช้เน็ตดีเลย
เนี่ย sideway อีกแล้ว ผมไม่ชอบเลยเล่น sideway
มาขึ้นก่อนขึ้นไปก่อน5 นาที
เล่น sideway แล้ว
เขาเรียกว่ามันหลอกมันหลอก
มันหงุดหงิด เวลาเล่น sideway แล้วมันชอบเป็นอย่างนี้ มันเลือกทางไม่ถูกอ่ะ
คือบางทีเราเล่น frame เล็กอะครับปัญหาของการ วิเคราะห์ตรงจุดแล้วก็
อืม
กรอบราคามันนะครับ
มันหาจุด
มันจะไปที่เดิม มันจะไปที่เดิมแน่นอน
ที่เดิมที่เดิมพี่ที่เดิม
มันหาจุดไม่เจอ ที่เดิมนี่ตรงไหนพี่
นู่นเลย26นู่น2526นู่น
แถวนี้โซน่เนี้ย
ใช
เป็นโซนเนี้ย
เอา ติดยาวเลยทีนี้
29 29
29 25 25 26เนี่ยนะ
29 23อะไรประมาณนั้นน่ะ29 25 29 23นั่นตั้งแต่23ขึ้นไปอ่ะนะ
ใช่ใช่ครับใช่แม่นแล้ว
ตายแล้ว ติดแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันลงมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะบายขึ้นไป
มัน sideway ไง sideway sideway แบบว่าสวิงอ่ะ
เนี่ยอ
sideway swing
ยู่ในกรอบแค่นี้เองวันเนี้ย
นอนนอนเล่นกับกราฟอีกแล้ว เบื่อจังเลย พากราฟนอนค้างคืนทุกวันเลยนะผม
<laughs>
เสียค่าห้องด้วยนะ
<laughs>
<laughs> เสียค่าห้องด้วยนะครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
พานอน
ยังไม่ได้นอนฟรีนะครับไม่ได้นอนฟรี
คุณนอน ไม่ใช่นอนฟรี
พา พาพากราฟนอนค้างคืนทุกวันเลย
ต้องดูด้วยนะว่านอนห้องสีอะไรห้องสีแดงหรือห้องสีเขียว
<laughs>
เออถ้านอน
เออ
เออ
<laughs> ห้องสีแดงไม่ฟรีนะครับ
ใช่สีแดงไม่ฟรีครับ
โอ้แต่ได้ไม่ฟรี
แต่ห้องสีเขียวนี่ฟรีจ้า
ผมโดนไป ตั้งบวก ห้องสีแดงผมบวกไป5 เหรียญนะตอนนี้กลายเป็นติดลบไปแล้วนะตอนเนี้ย
ไปแล้ว
ใช่
ไปแล้ว เร็วกิ้
<laughs> โดนยาว
ห้องสีเขียว
งกลางไป
เกิน
นะ ไอ้ห้องสีเขียวได้ค่าห้องนิดนึง
นอนนอนนอนยาวเกินไงนอนยาวเกิน
เมื่อเย็น มายืนเฝ้าตรงนี้เลย พอดีพี่ตังแกอยู่ด้วยไง มันไม่ถูกเป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้ว
ครับผม วันนี้
ต้องเข้าใจพี่ทำเขาด้วยนะ
<laughs> ครับวันนี้ก็ วิเคราะห์กราฟนะครับจาก master นะฮะทั้ง5ท่านเลยนะฮะวันนี้ ก็ท่านแรกนะครับก็จะเป็น master ลำดวนเนาะก็จะเชี่ยวชาญในส่วนของเกี่ยวกับการวิเคราะห์กราฟ ผ่าน indicator ตัวอาเชนฮาชินะครับก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของค่าเฉลี่ยรายวันนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับก็จะเป็น master เบิร์ดนะฮะ master พี่เบิร์ดเนี่ยฮะเรียกพี่เนาะก็จะเข้าใจในเรื่องของตัว ICT นะครับในเรื่องของ Fair Value Gap นะฮะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับจะเป็น
อยู่ข้างหลัง
โค้ชพี่พีเนาะจะเป็น master พีจะเข้าใจในเรื่องของ
แหลงหลังนู่นไอ้นองกับชบาแก้ว
หรือ ครับจะเป็น Elliott Wave นะฮะในส่วนของ master พีเนาะ เพราะว่าในเรื่องของ Elliott Wave เนี่ยเข้าใจยากนะแต่ว่าถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะสามารถทำกำไรได้ตาม
อื้อหือ
pattern หรือว่าตาม time frame นะครับแล้วก็จะมี master ใจนะฮะ อันนี้
โอ้ย
จะถนัดเรื่องการแก้พอร์ตเลยนะครับในเรื่องของเปลี่ยนพอร์ตแดงเนี่ยให้กลายเป็นพอร์ตฟ้านะฮะ
ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ไม่ออก
แล้วก็ในเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนะครับ
เราบ้านกินข้าว
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของ
ไปแล้วอ่ะ
ช่อง
ตีก็ออกกลัวต้องตีเลย เนี่ย
Trader Hub Channel นะครับในส่วนของการเทรดสดแล้วก็จะ run trend ในเรื่องของการเทรดนะฮะ สามารถมา กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับในส่วนของช่องของเรานะครับก็จะ run ในเรื่องของเกี่ยวกับ ข้อมูลแบบนี้นะครับทุกๆวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เข้ามาติดตามชมได้นะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ